สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบค่ะ คุณผู้ชมวันอาทิตย์ค่ะ จินตนากะมา อ่าพาคุณผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศค่ะมื้อนี้บ่มีดาวจักดวงค่ะ คุณผู้ชม ดาวบนฟ้าไม่มีเลย มืดสนิทนะคะ แต่ว่าลมก็มีเบาๆค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศโล่งมากโล่งๆค่ะ อยู่หน้าสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ตรงหน้าศาลค่ะคุณผู้ชม จินตนากะมาถ่าย บรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ ดีกว่านั่งอยู่บ้านเนาะค่ะบ่ได้บรรยากาศ อ่าเห็นแต่โต๊ะเก้าอี้นะคะ อยู่บ้านรกๆค่ะ คุณผู้ชม ช่วงนี้บ่มีเวลาทำความสะอาดหยังเลยค่ะ จัดบ้านมุมน่ารักน่ารักก็ไม่มีแล้วค่ะ คุณผู้ชม มันเมื่อยนะคะเนาะไม่มีเวลาเลยมีแต่มานั่งเขียน แนวทางแล้วก็บ่มีรายได้ค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยมันเลยรกมันเลยบ่เป็นตาเบิ่งเนาะค่ะ จินตนาก็เลยพาคุณผู้ชมออกมาเบิ่งบรรยากาศค่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้เย็นค่ะคุณผู้ชม ลมเย็นๆลมนิดนึงค่ะ ลมเบาๆค่ะ มันมันโล่งมันได้เย็นค่ะ คุณผู้ชม นะคะ จินตนากะจะลงแนวทางค่ะ เป็นแนวทางของคุณเอกชัยค่ะ ของคุณเอกชัยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ คุณเอกชัยค่ะ จินตนาบ่ได้ลงมาหลายงวดแล้วค่ะ คุณผู้ชม บ่ได้ลงมาบ่ได้เอาแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งหลายงวดแล้วค่ะ แล้วงวดนี้ก็ถือโอกาส อ่า เอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางค่ะ เพราะว่าค่าเถื่อแนวทางเพิ่นเข้ามันน่าเสียดายค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาจินตนากะ มั่วยุ่งๆเนาะค่ะก็เลยบ่ได้เอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน นะคะงวดนี้ ยุ่งบ่ยุ่งก็ต้องเอาลงละค่ะ คุณผู้ชม เอามาดูกันค่ะ คุณผู้ชม เอาบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนำค่ะ ร้อนค่ะ คุณผู้ชม ร้อนมากเลยอบอ้าวค่ะ เพิ่นก็บอกว่าฝนจะมาอีกค่ะ คุณผู้ชม ว่าฝนจะมาอีกรอบสิมาหรือบ่มาเนาะฝน ถ้ามารอบนี้สิหนักสิเบาค่ะ คุณผู้ชม ปีนี้รู้สึกว่า อ่า ทางอื่นเนาะค่ะ ทางเหนือทางหยังเนาะค่ะ คุณผู้ชม โอ้โฮเป็นตาหลุโตนเขาเจ้าค่ะ ต้องมาทำความสะอาดเนาะ บ้านนะคะ ที่โดน น้ำโดนโคลนนะคะ คุณผู้ชมน้ำยังบ่เท่าใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าโคลนเนี่ยโอ้โฮสุดยอดเลยค่ะ อยากมี อ่า มีเงินค่าที่พักที่หยังค่ะ คุณผู้ชมไป ไปพักอยู่แล้วก็ไปช่วยเพิ่นเนาะค่ะเนาะไปทำความสะอาดช่วยเพิ่นจั่งซี้แหม คือสิได้ คือสิมีความสุขทางใจดีค่ะ ที่ได้ได้เฮ็ดนะคะ คุณผู้ชม คิดว่าเนาะค่ะ แต่ว่ามารอบนี้สิเป็นจั่งใดหั้นก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนแล้วกันเนาะค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จินตนาก็รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดอีกแล้วค่ะ คันเป็นหวัดแล้วก็หูอื้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอ่า แก้วหูทะลุค่ะ มันเป็นหวัดบ่ได้เนาะค่ะ ถ้าเป็นหวัดก็คือมันจะอื้อ ถ้าหูอื้อก็คือมัน มันจะติดเชื้อค่ะ จินตนาก็เลยดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็คือกันค่ะ ให้ดูแลสุขภาพบ้างนะคะ อ่า มัวเบิ่งแต่แนวทางหลาย นั่งแต่เบิ่งโทรศัพท์เนาะค่ะ จินตนาก็เป็นห่วงเป็นใยค่ะคุณผู้ชม ออกมารับลมร้อน ลมเย็นๆค่ะ จากอยู่บ้านมันร้อนค่ะคุณผู้ชม เอาบรรยากาศ จินตนาก็บ่ได้มาดนแล้วค่ะ ตั้งแต่หน้าฝนมานี่ บ่ได้มาย่างตรงศาลสมเด็จนะคะคุณผู้ชม เพิ่นจัดงามงามค่ะ ไอเดียเพิ่นดีมากค่ะคุณผู้ชม ค่ะแนวทางของคุณเอกชัยค่ะ เจ๊แดงให้มาจินตนาค่ะ ขอขอบคุณหลายเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาว่างให้คุณผู้ชมในเบิ่งทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาก็ อ่าบ่มีหยัง ที่จะมากไปกว่าคำว่าขอบคุณเนาะค่ะ ขอบคุณเจ๊แดงนะคะ ที่ มีน้ำจิตน้ำใจต่อจินตนามาตลอดค่ะ ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ไปเล่นนำเพิ่นค่ะ คุณผู้ชม จินตนายัง ถ้าไปก็ ต้องมีแนวติดไม้ติดมือเนาะค่ะคุณผู้ชมไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น หรือว่าไปหาผู้มีพระคุณเราก็ต้องมีมีบ้างล่ะค่ะ ถามว่าจะไป ซื่อๆก็ได้เดะล่ะจั่งซี้ก็ไปซื่อๆก็จักสิไปแบบใดเนาะค่ะ จินตนาไปบ่เป็นแบบนั้นค่ะคุณผู้ชม อ่าก็เลย ฝากขอบคุณเพิ่นทางคลิปแล้วกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คันนั้นเพิ่นก็บ่มีเวลาพร้อมค่ะ เพิ่นก็ลงคลิปของเพิ่นคือกัน จินตนาก็เลยเกรงใจเพิ่นค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุณเอกชัย ให้คุณผู้ชมหมานๆเด้อค่ะ เบิ่งแนวทางแล้ว ขอให้หมานให้ปังทุกคนค่ะ ที่เขามาเบิ่งแนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนค่ะ ที่เขามาเบิ่งนะคะ แนวทางมันจะเข้าจะหลุดไม่มีใครรู้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะคะเนาะ อ่า แนวทาง ทุกๆแนวทางได้มาจากการคำนวณค่ะ ทุกคนที่ทำออกมาทุกเซียนทุกอาจารย์ค่ะ เพิ่นก็อยากให้แนวทางปัง เพิ่นก็อยากให้แนวทางเข้าทุกคนนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้าก็พิจารณานำกันค่ะ วิเคราะห์เอาเองค่ะคุณผู้ชม วิเคราะห์ไปด้วยกันนะคะ แนวทาง มืดๆค่ะคุณผู้ชมอยู่ทางนี้ มาคนเดียวก็บ่เป็นตาย่างปานใดเดะ อ่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม ไปดูแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะ รัฐบาลไทยของคุณเอกชัยค่ะ ของคุณเอกชัยงวดที่ผ่านมาจินตนาบ่ได้ลงค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้บ่มีประวัติให้คุณผู้ชมเบิ่งเนาะ ค่ะก็ย้อนไปเบิ่งของเพิ่นก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมของคุณเอกชัยนะคะ จินตนาเปิดคลิปแรกๆค่ะ คุณผู้ชมของคุณเอกชัยลงครั้งแรกเลยค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ถูกแม่นเฉยค่ะนะคะ คุณผู้ชม แล้วที่ผ่านมาก็มีเข้ามีหลุดค่ะไปตามภาษาเนาะค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ มีเข้ามีหลุด ค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นรัฐบาลไทยของคุณเอกชัย ให้เด่นห้า หก เจ็ดค่ะ นั่นมีหกอีกค่ะคุณผู้ชมมีเก้าอีกนะคะเพิ่นจับสู่คู่กันเนาะค่ะ มีหกอีกค่ะคุณผู้ชมห้า หก เจ็ดเป็นตัวเด่นตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมบนล่างนะคะ เพิ่นจับใส่คู่ใส่มีคู่ที่จับเลขที่จับใส่กันได้ก็มีหนึ่งมีศูนย์มีเดี๋ยวมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามแล้วก็เก้าค่ะคุณผู้ชม เพิ่นจับใส่กันเบิดเลยค่ะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้าค่ะคุณผู้ชมจับใส่ครบเบิดเลยค่ะ มีทั้งหมดสิบคู่ค่ะคุณผู้ชมไปกับบนล่างค่ะ สิบคู่เนาะค่ะอันนี้ก็ห้าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็หกก็มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเก้าค่ะคุณผู้ชมคือกันแต่เจ็ดไม่จับค่ะคุณผู้ชม อาจจะเจ็ดยังบ่มาแห้งทอหกกับห้าเนาะค่ะเนาะงวดนี้เห็นห้ากับหกมาแห้งค่ะคุณผู้ชม หกกับห้ามาแรงมากเลยเพราะว่าเห็นหลายๆเซียนเนาะค่ะเพิ่นให้มีมีแต่ห้ากับหกเนี่ยค่ะหกก็เป็นหกเก้าห้าสองห้าหนึ่งยุ่งสิล่ะค่ะคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเอาสิเข่าหรือบ่เข่ากระถาเบิงมือสุดท้ายเนาะค่ะคุณผู้ชมรอดูวันตัดสินก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวทางรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกตัวไหนกลับมาเบิงเอาค่ะคุณผู้ชมแคปเอาไว้เบิงค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเน้นหลักหกค่ะ เน้นหลักหกก็มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเก้าขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งทางช่องจินตนา Channel ดูแนวทางดูแล้วขอให้หมานให้ปังให้เป็นเศรษฐีทุกท่านในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ